ไปแลกกันต่อที่ศูนย์การค้าจังซีลอนของกาทูภูเก็ตนะครับอันนี้ก็มีการเปิดตัวโครงการกิจกรรมพัฒนาศักยภาพด้านสินค้าอัญมณีแห่งทองทะเลใต้รวมอัญมณีที่โดดเด่นและก็เป็นเอกลักษณ์ใน 11 จังหวัดภาคใต้ครับ โดยโครงการส่งเสริมการตลาดสินค้าอัตลักษณ์และการเพิ่มขีดความสามารถทางการค้ามีหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดพังงานะครับผู้แทนสมาพาณิชย์ 11 จังหวัดภาคใต้ผู้ผลิตสินค้าอัญมณีเครื่องประดับและก็นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติในเข้ารวมครับมีการเดินแบบโชว์เครื่องประดับอัญมณีเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดนะครับอย่างสวยงามสร้างความสนใจกับผู้ร่วมงานเป็นอย่างมากครับนางสาวจุลารัตน์หนุ่มนิ่มพาณิชย์จังหวัดพังงาเองแกก็บอกปัจจุบันเนี่ยรายได้จากภาคการเกษตรปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องจากปัญหาราคาพืชเศรษฐกิจหลักนะครับที่สำคัญของภาคใต้ตกต่ำจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ส่งผลกระทบต่อรายได้ภาคการท่องเที่ยวซึ่งเป็นรายได้ของภาคใต้ลดลงไปอย่างมากครับ
ดังนั้นตามนโยบายรัฐบาลด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและความสามารถในการแข่งขันของไทยประกอบด้วยการพัฒนาภาคเกษตรโดยการพัฒนาองค์กรเกษตรกรและก็เกษตรกรรุ่นใหม่ส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรกรเพื่อที่จะยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรที่มีมูลค่าเพิ่มแล้วก็โอกาสทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเกษตรอินทรีย์เกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นเชื่อมโยงภาคการท่องเที่ยวค่ะโดยการพัฒนาคุณภาพและก็มาตรฐานธุรกิจบริการจากสภาพเศรษฐกิจของภาคใต้การส่งเสริมการเพิ่มศักยภาพการพัฒนาสินค้ารวมไปถึงบริการตามศักยภาพให้สอดคล้องกับพื้นที่อัตลักษณ์วิถีชีวิตแนวคิดภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างรายได้เข้าสู่ภูมิภาคมากขึ้นสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพังงาจึงได้จัดโครงการส่งเสริมตลาดสินค้าอัตลักษณ์และก็เพิ่มขีดความสามารถทางการค้าเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากภายใต้การยกระดับเศรษฐกิจของภาคใต้ให้มีการขยายตัวแล้วก็เจริญเติบโตอย่างยั่งยืนแล้วก็การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ทำให้สินค้าอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับเนี่ยเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายกันเลยค่ะส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าสร้างการรับรู้ทางรูปแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์สอดรับกับสถานการณ์การส่งเสริมการตลาดยุคใหม่แบบ
ครับ
New Normal นะคะก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ